สวัสดีครับผม NasunzGamer วันนี้ก็มีเรื่องอยากจะมาแจ้งให้ ทุกคนที่อยู่ในช่องผมที่ทุกคนที่ติดตามครับได้ทราบว่าตอนนี้เนี่ย ช่องผมเนี่ยประสบปัญหาครับก็คือ อีเมลที่ใช้ในการ สมัครเนี่ยหรือว่า Gmail เนี่ยที่ผมเปิดช่องก็คือช่อง NasunzGamer เนี่ย อีเมลมันได้ถูกแฮ็กครับ ซึ่ง ผมคิดว่าเหตุน่าจะเกิดจากตอนที่รหัส Steam ของผมเนี่ยถูกแฮ็ก แล้วรหัส Steam นั้นเนี่ย ใช้อีเมลตัวเดียวกันกับที่ทำช่องอันนี้ครับ ซึ่งหลังจากนั้นผมก็ได้ Steam คืนแล้วก็ไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นเลยจนกระทั่งเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา ผมกำลังนั่งดู YouTube อยู่แล้วก็มีข้อความเด้งขึ้นมาครับ ว่า PayPal ได้มีการใช้เงิน ในบัญชีของผมซื้อของในจำนวน850 บาทกับ400 กว่าบาท เดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นให้ดูครับ ซึ่งผมตกใจมากครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้ออะไรไงผมดู YouTube อยู่แต่อยู่ๆมัน มีคนเข้าไปที่ PayPal ของผมแล้วก็ ใช้บัตรเครดิตของผมซื้อของ โดยที่ผมไม่ได้เป็นคนทำ ผมก็เลยรีบโทรไปหา PayPal แต่ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ย 4 ทุ่มกว่าแล้ว PayPal มันปิดทำการไปแล้วครับก็เลยต้องโทรในตอนเช้า พอเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยผมโทรไปก็ทาง PayPal ก็รับเรื่องเรียบร้อยแล้วครับเขาก็จะดำเนินการให้ ก็จะใช้เวลาดำเนินการสัก 2-3 วันแล้วก็มาวันนี้ครับวันที่ผมอัดคลิป 13 พฤษภาคม PayPal ได้ส่งอีเมลกลับมาบอกผมว่า ไอ้รายการ2รายการนั้นน่ะที่ถอนออกไปอ่ะมัน เป็นการกระทำของผมเองแต่ผมก็โต้แย้งไปแล้วครับว่าผมไม่ได้เป็นคนทำเพราะว่าอีเมลผมเนี่ยถูกแฮ็ก เขาก็เลยบอกว่า PayPal ไม่สามารถที่จะเอาเงินคืนให้เราได้เพราะว่าทางคนที่แฮ็กเนี่ยเขาเข้าระบบอย่างถูกต้องเลยครับก็คือใส่อีเมลใส่รหัสถูกต้อง ซึ่งผมงงมากครับว่า ไม่รู้เขาทำยังไงอ่ะแต่คือเขาสามารถเข้าได้โดยที่เหมือนที่เป็นผมเข้าเองอ่ะเพราะฉะนั้น เงินก็เลยไหลออกไปโดยเหมือนที่ผมเป็นคนกดซื้อเองครับ ผมก็เลยถาม PayPal ว่าผมควรจะทำยังไง PayPal ก็เลยแนะนำให้ผมเนี่ยไปติดต่อที่ธนาคารครับไปขอ เกี่ยวกับการ ทักท้วงเกี่ยวกับการใช้บัตรเดบิต บัตร ATM ครับที่เอาไปรูดของเนี่ย ซึ่งผมไปทำเรื่องมาแล้วแล้วก็ธนาคารรับเรื่องแล้วครับก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีว่าผมจะได้เงินคืนไหม และทีนี้ สิ่งที่ PayPal บอกผมมาก็คือว่าอีเมลของผมเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยแล้วเพราะว่า ทางแฮกเกอร์เนี่ยได้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอีเมลเพราะว่าอีเมลนั้นเนี่ยผมผูกไว้กับหลายบัญชีเลยครับ ไม่ใช่หลายบัญชีผูกไว้เกี่ยวกับทุกอย่างที่ผมทำไม่ว่าจะเป็นเกมเป็นช่อง เป็น ช่องทางการจ่ายเงินซื้อของอะไรพวกนี้ผมผูกไว้อีเมลเดียวแล้วมันก็โดนแฮ็กไปแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมจะยกเลิกอีเมล ทุกอย่างที่มันเชื่อมไว้อยู่ก็คือรวมไปถึงช่องด้วย แต่ว่าผมจะไม่ปิดช่อง ผมจะลงคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายครับ แล้วก็ปล่อยให้ช่องมัน ล้างไปโดยกาลเวลาครับ ก็เลยอยากจะมาแจ้งทุกๆคน ให้ทราบว่าต่อไปนี้ผมอาจจะ ไม่ได้เข้ามาข้องเกี่ยวอะไรกับในช่องนี้อีกแล้ว เพราะว่าอีเมลที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ มันไม่ปลอดภัยแล้วครับ ผมอาจจะทำช่องใหม่ในอนาคต ก็ไม่แน่ครับ แต่ว่าเร็วๆนี้คงไม่ใช่แน่นอน เพราะว่าผมรู้สึก เสียดายแล้วก็เสียใจเป็นอย่างมาก เพราะว่า ทุกคนดูครับ นี่คือคลิปวิดีโอทั้งหมดที่ผมได้ทำลงแรง ทั้งแปลบ้าง แล้วก็ตัดต่อทุกๆอย่างที่ผมทำ มันสามารถบินไปได้ ทุกเมื่อเลยครับ ตอนไหนก็ได้ ถ้าเกิดคนที่เขาแฮ็กไปเขาลบ account ผมออก ก็ คลิปทุกคลิปที่ผมเคยลงมันก็จะหายไป เพราะฉะนั้นผมก็เลยมาแจ้งไว้ก่อนว่า ถ้าวันใดช่องผมมันบินไปแล้ว ก็นั่นแหละครับ มันได้ไปแล้วจริงๆ ระยะเวลา 10 เดือนที่ผมได้ทำมา มันมีความสุ่มเสี่ยง ผมก็เลยจะต้องมาชี้แจงว่า นี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะได้ลง แล้วถ้าใครที่ยังติดตามผมอยู่ และต้องการที่จะติดตามผมเนี่ย ทุกครั้งที่ผมลงคลิป ผมจะมี คำอธิบายในช่อง description ว่ามีแฟนเพจ Facebook อยู่ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู โอเค นี่เป็นแฟนเพจของผมเองครับใน Facebook ที่ทำไว้ก็ต่อไปนี้ผมจะ เข้ามาไลฟ์สดในนี้ครับ ไลฟ์สดในเพจ Facebook เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อเพจเป็น NasunzGamer ตอนนี้เป็น High Society หลายคนอาจจะงง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ในคลิปนี้ที่กำลังจะลงครับ ใครที่ ยังติดตามผมอยู่ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ถ้าอยากที่จะสนับสนุนอีกก็ ช่วยเข้ามากดไลค์กดติดตามในแฟนเพจนี้ด้วย เพราะว่าช่องนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ทำแล้ว มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกเศร้าครับสะเทือนใจมากๆ ผมสร้างมากับมือครับ แต่ว่าถูกใครบางคนที่ ไม่หวังดี เข้ามาแฮ็กอีเมล ซึ่งมันเป็นอีเมลหลัก ถ้ามันเป็นอีเมลรองผมจะไม่เสียใจเลย แต่ว่ามันเป็นอีเมลที่ผมทำช่องขึ้นมาครับ ไปหมดเลย มันอาจจะไม่บินก็ได้ครับ แต่ว่าคือมันเสี่ยงมากๆแล้วอีเมลนี้ผมจะไม่ใช้แล้ว ผมจะปล่อยไว้เลย ผมสมัครอีเมลใหม่ไว้แล้วครับ คือผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับอีเมลช่องนี้เลย เพราะว่า มันไม่ปลอดภัยและไม่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมจะยังทำต่อไปเรื่อยๆ ก็ขอให้ทุกคนเข้าไปติดตามในแฟนเพจนี้ ผมอาจจะไม่ได้อัดเกมลง น่าจะเป็นไลฟ์สดซะมากกว่า ก็จะมีพวก ROV ครับ Dead by Daylight หรือจะเป็น Counter CSGO อะไรพวกนี้ครับ ก็จะไลฟ์ไปเรื่อย ใครที่อยากจะเข้ามาเล่นด้วยเนี่ย ก็ช่วยกันเข้ามากดติดตามในนี้แล้วกันครับ ก็ วันนี้ก็ต้องขอแจ้งว่าเท่านี้แล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับที่คอยสนับสนุนช่อง NASUNZGamer มาตลอดแล้วก็คอยติดตาม ขอบคุณผู้ติดตามทั้ง316คนซึ่งอาจจะเป็นจำนวนไม่เยอะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย มัน ที่สุดแล้วครับ กว่าจะทำได้มาถึงขนาดนี้ก็ ใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งแรงใช้ทุกอย่างที่ผมมีครับในการทำช่องขึ้นมาช่องหนึ่ง ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไว้ไปเจอกันใน Facebook แล้วกันนะแฟนเพจ Facebook เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ ก็สำหรับใครที่จะ ติดตามอยู่แล้วก็อยากเข้ามาเล่น RoV ด้วยกันเนี่ยก็เข้าไปแจมกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนก็ ไม่รู้จะพูดอะไรรู้สึกสะเทือนใจจริงๆครับมันแย่มากๆเดี๋ยวไว้ผมจะ กลับมาใหม่ใน Facebook สักวันหนึ่งผมจะเข้ากลับมาเปิดช่อง YouTube อีกครั้งหนึ่งครับผมยังรักในการอัดคลิปเกมแล้วก็ลงเกมอยู่ แต่ว่า ช่วงนี้ผมขอไปรักษาจิตใจแล้วก็เข้าไปจัดแจงเคลียร์พวกเกี่ยวกับเอกสารหรือว่าอีเมลต่างๆให้มันปลอดภัยแล้วก็ ดีกว่านี้ มันอาจจะเป็นที่ผมด้วยละหลวมในการไลฟ์เกมอาจจะไม่ได้ปิดข้อมูลที่สำคัญ อาจจะมีตกหล่นตรงไหนก็เลยเป็นช่องโหว่ให้แฮกเกอร์เนี่ยเข้ามา เจาะระบบได้แต่ก็นั่นแหละครับมันได้เจาะไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องย้าย หนีมันอย่างเดียวครับ เพื่อความปลอดภัย ก็ ขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับไว้ไปเจอกันใหม่ใน Facebook สวัสดีครับ